หมอดูสามารถขโมยดวงได้หรือเปล่าครับ หาคำตอบไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมอาจารย์สิทธพัฒน์นะครับ หรือหมอแมนพลังเลขนะครับ วันนี้เนี่ยมี topic ที่น่าสนใจนะครับ เป็นกระแสในสังคมที่กำลังเป็นเอ่อเป็นดราม่านะครับ เป็นกระแสที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงนะครับในวงการ คนชอบดูดวง <laughs> นะครับ วงการหมอดูนะครับ จริงๆเราต้องแยกก่อนว่า คำว่าหมอดูเนี่ย มันเป็นคำเรียกที่ง่ายนะครับ แต่ว่าการดูดวงเนี่ยมันมีหลากหลายการพยากรณ์คือหลากหลายศาสตร์ในการใช้นะครับ เปรียบเสมือนว่ามันมีเครื่องมือหลายตัวนะครับ คนที่ดูดวงเนี่ยนะครับ เราจะเรียกง่ายๆว่าหมอดู แต่จริงๆแล้วเนี่ย ศาสตร์ต่างๆที่ใช้เนี่ยมันก็เป็นการ แยกประเภทนะครับ เช่นอ่ะอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะ หลายๆคนบางทีไถแบบ TikTok ไปหรือว่าเปิดใน YouTube เองก็ตามก็จะเจอนะครับในเรื่องของการดูไพ่นะดูไพ่นะครับนะดูไพ่ถ้าแจกไพ่นี่เหมือนไม่ได้เอามาดูดวงนะ <laughs> เหมือนเล่นไพ่ป๊อก <laughs> นะครับอ่าคืออ่ะดูไพ่ดูอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์การเสี่ยงทาย นะครับ คือมันไม่ได้มีการคำนวณใดๆนะครับก็ศาสตร์การเสี่ยงทายนะครับบางคนก็ดูแม่นมากๆนะครับเออบางคนก็ดูไม่แม่นเลยนะ <laughs> แล้วแต่นะครับแล้วแต่ วิธีการอ่านไพ่แล้วแต่เรื่องของการจับไพ่มานะขนาดนั้นคุณจะจับได้ไพ่ดีหรือไม่ดีอะนะครับมันเป็นการเสี่ยงทายอะนะครับเพราะฉะนั้น ก็เอ่อ อันนี้แล้วแต่แล้วกันอ่าแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะดูแล้วแม่นบางคนดูแล้วไม่แม่นนะครับ หรือจะเป็นศาสตร์เรื่องการอื่นๆนะครับ บางคนดู เลขเจ็ดตัวนะครับเลขเจ็ดตัวก็เป็นศาสตร์การคำนวณนะครับ ใช้คณิตศาสตร์เข้ามาประกอบคือต้องบอกงี้โหราศาสตร์เนี่ยมันมันประกอบ มันมีปัจจัยอยู่ สามอย่างนะครับก็คืออ่าเรื่องของ อ่าจินตนาการอันดับแรกนะครับจินตนาการสองคือการสังเกตการนะครับสามก็คือคณิตศาสตร์มันจะมีสามอย่างมาควบรวมกันเนาะกลายเป็นโหราศาสตร์อันนี้แบบในเบื้องเบื้องลึกเลยที่มาแบบ สี่พัน ปีก่อนเนาะอ่ะมันจะเป็นอันนี้เป็นเป็นแฟกต์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเลขเจ็ดตัวนี้ก็ใช้ในเรื่องของ อ่าการคำนวณนู่นนั่นพอมา เรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะครับอย่างศาสตร์ที่หมอแมนใช้เนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นโหราศาสตร์ไทยอ่าเป็นจักรราศี โหราศาสตร์ไทยเนี่ยโอ้โหอ่ะก่อนที่จะกำเนิดขึ้นมาอีกนะครับ เราว่ากันถึงเรื่องศาสตร์ของดวงดาวของดาราศาสตร์นะครับแต่ว่าอ่ะก่อนจะพอหลังจากการดูดาราศาสตร์แล้วเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นโหราศาสตร์แต่ก็ใช้รากฐานมาจากดาราศาสตร์นะครับก็เรียกว่า astrology นะครับ เชื่อไหมครับว่าโหราศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีจุดเริ่มต้นมาเนี่ย สองพัน ปีก่อนคริสตกาลอ่าก่อนคริสตกาลหรือก่อนคริสตศักราชนะครับ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราชตอนนี้คริสตศักราชปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโหราศาสตร์เริ่มต้นมาจุดเริ่มต้น สองพัน ปีก่อนคริสตศักราชเท่ากับว่า สี่พัน ปีแล้วนะครับ นานมากๆนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้ตรงนี้ก่อนนะครับเรื่องการดูดวงนู่นนี่นั่นใช่ป่ะ คราวนี้ดวงมันคืออะไรดวงคืออ่ามันก็คือ มันเพี้ยนมาจากการดูดาวอะนะครับสมัยก่อนเราดูดาวเนาะสมัยที่มนุษย์ยังไม่มีวิวัฒนาการใดๆก็ตามแต่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยธรรมชาติคือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นะครับอ่าไปอยู่ ใกล้ดวงอาทิตย์เนี่ยไปยืนอยู่กลางแดดอย่างเงี้ย คนรู้สึกร้อนนะครับรู้สึกร้อนเหงื่อออกทำให้อุณหภูมิข้างในเนี่ยสูงขึ้นอ่าบางทีอยู่พออยู่ใกล้ดวงจันทร์เนี่ยนะครับอ่ารู้สึกว่าเอ๊ะมัน ทำปรับมูดของเรานะครับให้อารมณ์เราแบบปรับไปตามดวงจันทร์นะครับมีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงเนาะ อ่าแล้วก็ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มีผลต่อ อ่าสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะครับ มนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายมนุษย์เนาะ เขาก็เลยมีความเชื่อว่าเฮ้ยถ้างั้นดวงดาวอื่นๆนะครับนะอังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์ต่างๆก็ย่อมมีผลต่อชีวิตมนุษย์เช่นเดียวกันนะครับในเมื่ออาทิตย์กับดวงจันทร์มันมีผลนี่นะเพราะนั้นดวงดาวอื่นๆก็ย่อมมีผลเช่นเดียวกันนะเขาก็เลย เฝ้าสังเกตการนะครับอ่านี่คือเกิดจากอะไรจินตนาการก่อนนะจินตนาการว่าเฮ้ยมันน่าจะมีมันน่าจะมีผลต่อชีวิตมนุษย์นี่เหมือนกับ อาทิตย์กับจันทร์นะเนาะเขาก็เลยเกิดการสังเกตการว่าเฮ้ยช่วงนี้ดวงดาวเป็นยังไงเขาดูดาวบนท้องฟ้านะพอสังเกตการปุ๊บนะครับแล้วก็นำนะพอพัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับก็เกิดการคำนวณเกิดขึ้นนะครับว่าดวงดาวดวงนี้โคจรอยู่ในรูปแบบนี้วนกลับมาอีกกี่ปีนะเกิดการคำนวณพอคำนวณก็พอพอสังเกตการปุ๊บนะก็คำนวณล่วงหน้าว่าอ๋อเดี๋ยวอีกกี่ปีแสดงว่าปีนี้ปีนี้ปีนี้อ่าดาวเสาร์จะโคจรแบบนี้นะไปอีกกี่ปีข้างหน้านะอีกร้อยปีข้างหน้านะ เกิดการคำนวณล่วงหน้านะครับก็เกิดเป็นการพยากรณ์ขึ้นว่าเอ้ยแสดงว่าเดี๋ยวเกิดแบบนี้มันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าเมื่อดวงดาว โคจรแบบนี้เขาย้อนถอยหลังไป มันเคยเกิดเหตุนั้นขึ้นนะ เขาก็เลยเอาเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยนะครับเป็นตัวตั้ง เพื่อพยากรณ์เหตุการณ์ข้างหน้า ตามวิถีการโคจรของดวงดาวนะครับ มันถึงเกิดเป็นโหราศาสตร์ขึ้นนะครับจักรราศีเนี่ยเกิดขึ้นก่อนคริสตศักราชห้าร้อยปี นะครับห้าร้อยปีก่อนคริสตศักราช นะครับแล้วเกิดขึ้นคือฝรั่งนะ คนต่างชาตินะเป็นคนคิดขึ้นนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า การดูดาวการดูดาวคือการดูดวงนึกออกปะเออดาวก็คือดวงดวงคือดาวนะ เพราะนั้นเนี่ยแต่ในยุคสมัยนี้เราจะเป็นการแค่เข้าใจว่าดูดวงดูดวงดูดวงก็คือมาดูว่าชีวิตฉันจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นผ่านศาสตร์อะไรก็ได้ <laughs> ทุกวันนี้คนก็จะแยกแทบแยกไม่ออกแล้วนะครับนะหมอดูก็คือพูดง่ายว่าหมอดูก็คืองมงายเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันใหม่ก่อนนะครับว่าจริงๆมีการแบ่งประเภทกันชัดเจนนะครับคนที่ใช้ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับการดูดวงดาวนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยก็สมัยก่อนเนี่ยคือพระยาโหราธิบดีนะครับอยู่ข้างกายพระมหากษัตริย์เลยนะแต่ก็อย่างถ้าเป็น สมัยเนี้ยนะครับคนทั่วไปก็ได้เรียนแล้วนะครับได้เรียนพวกนี้แล้วก็อย่างหมอแมนเนี่ยก็มีโอกาสได้เรียนโหราศาสตร์ไทยนำมาใช้นะครับ คราวนี้นะครับ พูดถึงเรื่องเล่าเนี่ยที่ว่าดวงขโมยได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับจากเรื่องเล่าของอ่า ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันก็คือคุณปอยเนี่ยมาเล่าที่รายการ The Ghost เนี่ยนะครับก็คืออ่ะไปดูดวงหมอดูคนนึงนะครับแล้วก็ปรากฏว่าได้มีการทำพิธีนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเกิด ว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงไม่สบายนะครับเหมือนมีผีมีอะไรเข้ามานะครับเหมือนโดนทำของทำคุณไสยใส่นะครับแล้วเขาก็เลยไปหาพระนะครับพระอาจารย์รูปหนึ่งแล้วพระอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยโดนทำคุณไสยใส่นะครับเหมือนแบบว่าหมอดูคนนี้ <laughs> เขาอยากจะขโมยดวงนะอยากจะขโมยดวงของคุณปอยเนี่ยเพราะคุณปอยเนี่ยเฮ้ยมีดวงที่มีทรัพย์นะอ่ามีทรัพย์เป็นแบบดวงดีนะครับมีชื่อเสียงมีทรัพย์แล้วก็อยากจะขโมยดวง อ่าไปเป็นของตนเองอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นคำอุปมาอุปไมยอะครับอ่าเพราะว่าดวงเนี่ย มันขโมยกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับมาดวงเวลาเราเกิดมาปุ๊บนะเราเกิดราศีนี้นะครับลัคนานี้นะครับมันจะคือจุดที่บ่งบอกว่าณวันที่เราเกิดเวลาที่เราเกิดเนี่ยดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะขโมยไปเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับดวงเนี่ยมันขโมยกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าคำว่าเฮ้ยขโมยดวงเปรียบเสมือนอุปมาอุปไมยนะอุปมาอุปไมยนะครับคราวนี้มันมีวิธีการที่เรา หมอแมนก็ไปแกะมานะว่าอย่างเงี้ย สามวิธีการนี้แหละน่าจะเรียกว่าการขโมยดวงได้ เอ่อที่เป็นอุปมาอุปไมยที่เรียกว่าการขโมยดวงได้ซึ่งจริงมันขโมยกันไม่ได้นะอ่าแต่ว่าการอุปมาอุปไมยเพื่อให้เข้าใจง่ายใช่ไหมหลวงพ่อท่านก็อาจจะบอกเอ่อเพื่อให้เข้าใจง่าย อย่างแรกเนี่ยนะครับอ่าเราเรื่องโหราศาสตร์เรื่องดูดวง จบแล้วนะเรื่องโหราศาสตร์จบแล้วนะต่อไปเนี้ยจะเข้าสู่ในเรื่องของแนวทางความเชื่อ นะครับในเรื่องของที่ว่าเฮ้ยมันมีวิธีการที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ จนเป็นที่มาของการอุปมาอุปไมยว่าเนี่ยมันคือการขโมยดวงนะครับเข้าสู่เรื่องของความเชื่อแล้ว อย่างแรกเลยนะครับประเด็นแรกเลยนะครับ ก็คือคนที่ทำเนี่ย เราจะสำหรับหมอแมนเรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ โหรไม่ใช่นักโหราศาสตร์ไม่ใช่หมอดูแล้ว หมอแมนเรียกว่าน่าจะต้องเรียกว่าเป็นหมอผีนะครับ เพราะว่าวิธีแรกที่เขาจะทำเนี่ยก็คือ อันนี้เอาแบบเบาๆนะครับแบบเบาๆเลยก็คือว่ารู้แล้วว่าดวงคนนี้ดีนะครับรู้ว่าดวงคนนี้ดี เขาก็อยากจะได้ได้คนได้ผลประโยชน์นะครับจากคนคนนี้ ทำยังไงฉันถึงจะตักตวงจากคนคนนี้ได้ฉันรู้นะดวงคนนี้ดี รวยหาเงินได้นะ หมอผีนะครับ ตามความเชื่อเนาะ สามารถทำคุณไสยได้ ทำคุณไสยทำของใส่คนคนนี้เพื่อนะครับดลจิตดลใจเรียกของเรียกจิตนะครับให้เอาเงินมาเปย์ฉันนะแต่ก่อนอื่นก็ต้องทำให้เขาได้ตังค์ก่อนนะอ่าทำให้เหยื่อเนี่ยได้ตังค์ก่อนอ่า ทำของหรือคุณไสยอะไรแบบผิดธรรมชาติอะไรเงี้ยได้ให้เขาได้ตังค์แบบผิดธรรมชาติก่อนนะครับเมื่อเขาได้ตังค์แบบผิดธรรมชาติมาอ่ะก็ทำอ่าคุณไสยเนี่ยนะเรียกจิตนะครับเพื่อให้เอาเงินนั้นเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเองอีกทีหนึ่งเห็นไหมเปรียบเสมือนว่าเขาทำให้เหยื่อเนี่ยเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ผลิตเงินอ่ะเออเปรียบเสมือนค่าทาสบริวารเนาะหาเงินให้แล้วเอามาให้ฉันเห็นป่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะค่าหุ่นพยนต์เท่าไหร่ ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นอะไรเงี้ยเนาะเออค่าทำพิธีเนาะสองแสนอย่างเงี้ยเนาะเออนะก็เรียกมาไง อันนั้นเนี่ยคือวิธีแรก นะวิธีแรกเลยก็คือว่า ก็ยัง คุณปอยก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแต่ว่าหาเงินหาเงินได้ปุ๊บก็เอามาให้หมอผีนะครับ อย่างเงี้ยเปรียบเสมือนฉันขโมยดวงเธอนะขโมยความเฮงขโมยดวงที่เรียกทรัพย์ของเธออะเอามาให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยเป็นการอุปมาอุปไมยเนาะ นี่คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่สอง อันนี้ก็ dark เลยนะครับ ก็คล้ายๆกับวิธีแรกแต่หนักกว่า นะครับ คือการให้ บูชาของอะไรบางอย่างนะครับอย่างในเรื่องเล่าก็จะเป็นเรื่องหุ่นพยนต์เนาะเออแล้วก็มันมีหลายอย่างเนาะของ พอให้บูชาไปเนี่ย หมอผีเนี่ยก็ทำการ ส่งวิญญาณที่เป็นบริวารตัวเองเนี่ยอาจจะเป็น วิญญาณ เร่ร่อนก็ได้หรืออะไรที่เขาเลี้ยงไว้เนาะหรือที่เรียกว่าเป็นปอบนะครับ ส่งไปนะครับเพื่ออ่ะ ผ่านสิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยนะครับให้เข้าไปสิงสู่ในมนุษย์ นะในตัวของคุณปอยทำให้เกิดต้องกินของดิบเพื่อไปเสริมนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วก็พฤติกรรมก็เปลี่ยนไปก้าวร้าวขึ้นนะเอ่อหน้าตาก็ไม่สดใส หลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะครับ การส่งผีเข้าไป อันนี้เราพูดถึงแนวความเชื่อแล้วนะถ้าใครไม่เชื่ออะไรเรื่องพวกนี้อาจจะต้องวางละละเรื่องของ อคติไว้ก่อนนะครับนะ เรื่องโหราศาสตร์เราจบไปแล้วอันนี้พูดถึงเรื่องความเชื่อนะครับ โดยวิธีเนี้ยวิธีเนี้ยเขาก็จะส่งอ่าส่งผีบริวารเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะ ไปเล่นงานนะคุณปอยนะให้แบบว่า ให้แย่ลงแย่ลงนะครับ ภาษาหนึ่งเขาบอกว่าเป็นการสูบปราณนะครับ สูบปราณ พลังชีวิตอะนะครับให้ drop ลง drop ลง drop ลง จนสุดท้ายอะครับ เหยื่อจะถึงแก่กรรมนะแต่ในเรื่องของคุณปอยคุณปอยเขา รอดมาเนาะ <laughs> แต่โดยโดยกระบวนการตรงนี้นะครับก็คือสุดท้ายเหยื่อถึงแก่กรรมครับลาโลกครับตุย นะแต่พอตุยแล้วเนี่ยดวงวิญญาณจะไม่ไปไหนเพราะอะไรมันเป็นการตุยแบบว่า ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงคาดอะเข้าใจป่ะยังไม่ถึงอายุไข แต่เป็นการทำให้ตุยโดย ก่อนวัยอันควรนะผิดธรรมชาติ แล้ววิญญาณจะไม่ไปไหนครับ เพราะว่ามีไอ้ผีตนที่เขาส่งไปเนี่ย เป็นผู้ชักจูงครับนำวิญญาณอ่ะคุณตุยแล้วใช่ไหมลาโลกเรียบร้อยอ่ะเธอมานี่ กลับไปอยู่กับหมอผีนะก็เป็นการเรียกไปเรียกวิญญาณไปเพราะรู้เนี่ยโอ้โหดวงเนี้ยจิตวิญญาณเนี่ยมัน ดวงมันยังจะไปได้อีกมันยังจะรวยอีกใช่ไหม ฉันเอา ดวงเนี้ยดวงมันแข็งเอามาเป็น ค่ารับใช้ซะเลยเอามาอยู่ใกล้ตัวอ่าเพื่อที่จะไว้ไปส่งส่งไปทำนู่นทำนี่ทำของต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามีความกล้าแข็งเห็นไหม อันนี้เป็นแนวความเชื่อนะอ่าจะเป็นแบบว่า หลุดหลุดนิดนึงนะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับเออนี่คือ ในกรณีที่ว่าเขาทำแบบรุนแรงมากๆเลยนะครับคือเอาถึงขั้นแบบชีวิตเลย นะก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าขโมยดวง จริงๆไม่ขโมยดวงขโมยวิญญาณมึงมาเลย <laughs> นะขนาดนั้นเลยนะครับเออ อันนี้คือประเภทที่สองนะครับ ส่วนประเภทที่สามนะครับ จริงๆอันนี้เนี่ยถือว่าซอฟที่สุด นะเป็นเป็นอะไรที่ซอฟที่สุดมันจะคล้ายๆกับ อย่างแรกนะอย่างแรกก็คือ อ่าส่งทำของทำอะไรไปเพื่อที่จะให้เขาเอาเงินมาให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เรารู้ว่าดวงเขาดีนะครับ อย่างที่สามเนี่ย อาจจะเป็นการตรวจดูที่เขาเรียกว่า ดวงสมพงษ์อะครับ เราจะสังเกตว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะโดนได้นะ หลากหลายปัจจัยเนาะต้องช่วงนั้นดวงตกด้วยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ป้องกันตัวอยู่เนี่ยมันเสื่อมหรืออะไรต่างๆนานา มันก็มีสิทธิ์จะโดนได้ แต่นะ ไอ้ข้อที่สามเนี่ยคือว่าเขาตรวจดูแล้ว ปรากฏว่าดวง สมพงษ์กับ หมอผี นะอันนี้อันนี้บอกแนวทางก่อนนะ ในทางโหราศาสตร์ก็มีครับการตรวจดวงสมพงษ์นะ สมัยก่อนเนี่ยหมอแมนที่ที่สมัยก่อนหมอแมนรับดูดวงอยู่เนี่ยก็มีการดูดวงสมพงษ์นะครับว่าคนนี้ดวงเข้ากันไหมไปด้วยกันแล้วดีไหมอยู่ด้วยกันแล้วรอดไหมเจริญรุ่งเรืองไหม นะครับบางคนดวงไม่เข้ากันเนาะก็อยู่กันไปแบบพอกระเทิน <laughs> บางคนดวงเข้ากันมากก็สังเกตว่าจะส่งเสริมกันมากร่ำรวยนะครับ มันแล้วแต่อันนี้เป็นตำราโบราณนะครับซึ่งการดูดวงสมพงษ์เนี่ยนะครับมันดูได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปดูดวงเนี่ยสมมติไปดูดวงหมอผีคนเนี้ยแล้วเขาตรวจดูแล้วดวงคุณสมพงษ์กับเขาอะ เข้ากันได้อะเขาก็ต้องอยากให้คุณมาอยู่ใกล้ตัวเขานึกออกไหมเออ แต่ไม่ได้ถึงกับทำให้ลาโลกทำให้ถึงชีวิตอะไรนะ นะแต่ว่า อาจจะมีการทำคุณไสยเพื่อที่จะแบบดึงให้มาอยู่กับตัวนะครับ สังเกตว่าในเรื่องเล่าเนี่ย ทั้งคุณปอยหรือว่าคุณโปแปงที่มาเล่าเนี่ยนะครับก็จะบอกว่ามีความรู้สึกที่อยากจะไปบ้านหมอผีคนนี้ทุกวัน นะตื่นเช้ามาปุ๊บรู้สึกคิดถึงรู้สึกอยากจะไปแล้ว นะ แต่คนหมอดูคนนั้นก็เป็นผู้หญิงนะเออแต่หมอแม่เรียกหมอผีแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> นะครับเพราะว่าเล่นผีเรียกผีแบบอย่างเงี้ยเลี้ยงผีเยอะนะครับ ก็คือมีการดึงจิตอะให้ไป หาอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่าเพราะเขาอยากว่าให้คนคนนี้เป็นดวงสมพงษ์กับเขาให้มาช่วยให้มาอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลาทำโน่นทำนี่ให้เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าลักษณะที่สามนะครับ ก็คือเบาๆไม่ได้อะไรมากมายนะครับ <laughs> ไออย่างที่สองเนี่ยรุนแรงสุดนะครับ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้อันนี้แบ่งให้ ชัดๆนะอ่ะมันมีสามประเภทลักษณะเนี้ย มันเป็นที่มาไงไอประเภททั้งสามอย่างเนี่ยมันเป็นลักษณะพฤติกรรมที่เป็นที่มาของคำว่าที่หลวงพ่อเขาบอกว่า เขาอยากจะขโมยดวงของโยมนะ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นคำอุปมาอุปไมยนะครับเพราะว่าดวงเนี่ยมันขโมยกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะดวงวันเดือนปีเกิดมันขโมยกันไม่ได้นะครับแต่ว่ามันสามารถทำอ่าเขาเรียกว่าอุปมาอุปไมยนะแซงนะด้วยวิธีต่างๆเนี่ยมีสามวิธีอย่างเงี้ยเท่าที่หมอแมนวิเคราะห์ตามความรู้ที่มีนะเออความรู้อาจจะเท่าหางอึ่งนะครับเออใครมีวิธีอื่นหรืออะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์นะเพิ่มเติมได้แล้วเราแลกเปลี่ยนกันนะครับอันนี้ในทางแนวความเชื่อ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอ่ะสรุปนะหมอแมนจะพูดเสมอนะครับในทุกๆคลิปนะที่ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เข้ามารับชมคลิปเนี่ยหมอแมนก็จะพูดเสมอนะครับว่านะดวงต่างๆเนี่ยนะการแก้ชะตาแนวทางเสริมดวงเนี่ยท่านสามารถไปทำได้ด้วยตนเองนะครับแล้วไปทำด้วยวิธีง่ายๆนะครับไปทำที่วัดนะครับบางทีหมอแมนก็ให้ไปปล่อยปลาเห็นไหมบางทีก็ให้ไปทำอะไรนะเอ่อทำบุญด้วยแสงสว่างเห็นไหมไปบริจาคเลือดมั่งนะไปทำบุญด้วยเอ่อของมีคมมั่งอะไรเงี้ยพวกเนี้ยเป็นเรื่องเบสิกนะครับแต่ว่าการทำบุญพวกนี้ครับมันไม่ใช่ว่าคุณทำครั้งเดียวแล้วมันจะโอ้โหบุญนี้จะแผ่ขยายไพศาลทำให้ชีวิตคุณเนี่ยนะครับเติบโตเจริญรุ่งเรืองไปแบบสิบปีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับก็คือการทำบุญมันเป็นการสะสมบุญเคยได้ยินคำนี้ไหมการสะสมบุญสั่งสมบุญพวกนี้เพราะฉะนั้นมันต้องทำเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการสั่งสมบารมีของเรานะครับเออเพราะฉะนั้นคุณไปทำได้ด้วยตนเองครับหมอแมนจะพูดเสมอว่าอย่าไปเสียเงินแพงๆให้กับหมอดูเห็นไหมเออในเรื่อง ปูดขึ้นมาให้เห็นเลยนะ <laughs> เอออย่าไปเสียเงินแพงๆ กับให้กับหมอดูเพื่อทำพิธีใดๆนะครับหรือไปเช่าบูชาวัตถุนะบางอย่างหมอแมนจะไม่เรียกว่าวัตถุมงคลนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันมงคลหรือเปล่านะครับไปเสียเงินบูชาวัตถุบางอย่างที่เราเชื่อว่ามันดีเนี่ยโอ้โหหุ่นพยนต์ราคา เจ็ดหมื่น บาทนะครับหุ่นหุ่นพยนต์ราคา เจ็ดหมื่น ราคา ห้าหมื่น อย่างเงี้ย ทำพิธีเสริมดวงราคา สองแสน อย่างเงี้ยทำทุกเดือนน่ะเดือนละ สองแสน อย่างเงี้ย ไม่ได้นะ ห้ามนะ คุณกำลังเป็นเหยื่อนะแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใช้สติเยอะๆนะครับ หนึ่งก็คือดวงขโมยกันไม่ได้นะครับนะดวงเหมือนกันไม่ได้สอง อ่าถ้าเกิดมีการทำของคุณไสยแล้วแต่ความเชื่อนะแต่สำหรับหมอแมนนะครับนะหมอแมนก็เคยเห็นมาแล้วเคยมีประสบการณ์อะไรพวกนี้นะครับทำของทำคุณไสยมีครับนะ สามารถทำกันได้ อาจจะไม่ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในยุคปัจจุบันนี้อ่าทำไปอาจจะไม่ไม่สำเร็จทุกคนไม่ได้มีผลต่อทุกคนได้นะครับ แต่ว่ามันมีคนที่จิตอ่อนจิตตกแล้วเขาโดนมีครับนะของคุณไสยพวกนี้ทำได้การขโมยดวง มันเป็นคำอุปมาอุปไมยนะกับวิธีสามวิธีที่หมอแมนบอกเนี่ยนะครับการทำของทำคุณไสยเพื่อให้ ตัวหมอผีที่ทำเนี่ยได้ประโยชน์นะจากดวงของคนที่โดนทำนะครับมันเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ข้อที่สามเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไป เสียเสียค่าพิธีแพงๆหรือบูชาอะไรแพงๆนะจากหมอดูนะครับ การแก้เคล็ดแก้ดวงต่างๆคุณไปทำได้ด้วยตัวคุณเองนะครับถ้าไม่สบายใจนะครับไปอาบน้ำมนต์ที่วัดครับ นะถ้าเป็นไปได้เป็นน้ำมนต์ธรณีสารจะดีที่สุดนะครับ นะแก้ของแก้คุณไสยเนาะ อ่ะด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีแล้วก็วันนี้ก็ถือว่ามาพูดคุยกันนะครับใน topic ของสังคมว่าดวงเนี่ยมันขโมยกันได้หรือเปล่านะหวังว่าทุกคนจะได้คำตอบแล้วในวันนี้นะครับอ่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ